สวัสดีครับวันนี้เพจแมงปอก็จะมาสอนการปิด 2 ชั้นของเกม ROBLOX กันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นกดเข้าความปลอดภัย จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ จะเห็น อีเมลและความปลอดภัย จากนั้นให้เรากดปิดไปเลยนะครับ พอขึ้นหน้านี้ให้เราไปเอาเลขที่เขาส่งมาทางอีเมลนะครับ เอามากรอกลงนะครับ เอาลงตรงนี้เลย จากนั้นกดตรวจสอบยืนยันครับ เป็นอันเสร็จครับสำหรับการปิด 2 ชั้นเกม ROBLOX นะครับ ก็ก่อนจะไปก็ขอฝากร้านเติมเกมหน่อยนะครับ ชื่อเพจว่าแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ รับเติมเกม ROBLOX และอื่นๆอีกมากมายนะหากเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ